กลับเข้าสู่ข่าวติดปากนะครับรวมสัตว์แปลกรวมสัตว์ให้โชครวมสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามไปแล้วเดี๋ยวรวมของกินกันหน่อยฮะ
ค่ะ โอ้โหหิวเลย
พาไปกินอะไรที่มันอร่อยนะฮะแต่ที่สำคัญต้องราคาถูกด้วยไปดูกันเลยครับที่แรกครับพาคุณผู้ชมฮะเอาใจสำหรับคนที่แบบเร่งรีบอ่าไปกินหมูปิ้งป้าเล็กป้าน้อยครับอยู่ที่สวนสองร้อยปีในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีครับราคาขายเพียงไม้ละหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับหรือว่าห้าสลึงเนี่ยนะครับคุณภาพนะฮะแน่นพอดีคำมีมันหมูเนี่ยโอ้ชอบมากเลยนะมันหมูจะรองตรงปลายไม้นะฮะมันเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับเนื้อหมูไม่แห้งจนเกินไปนะครับทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับแต่ละวันฮะป้าเล็กกับป้าน้อยนี่นะฮะขายได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะน้องลูกปัดฮะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ ชอบมาก ค่ะ
สามพันห้าร้อย ไม้นะฮะ
โห ป้าปิ้งยังไง
นิดเดียวนิดเดียวฮะนี่ดูสิน่าทานขนาดไหนหมดแล้วหมดเลยไม่มีการทำเพิ่มนะจ๊ะใครอยากไปกินนะฮะต้องรีบไปตั้งแต่เช้ามืดครับเพราะว่าร้านนี้เปิดขายตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะฮะเขาบอกว่าบางครั้งนะประมาณสักไม่ถึงเจ็ดโมงอะ
เหนื่อยเลย ค่ะ
หมดเกลี้ยงเลยราคาถูกและอร่อยฮะมีอยู่จริงฮะหมูปิ้งป้าเล็กป้าน้อยฮะ
โอ้โห โอ้โห น่าทานมากอาจากหมูปิ้งราคาถูกของพี่แบงค์นะคะ
ฮะ
ปัจจะพาไปกินหมึกย่างราคาถูกไม่แพ้กันราคาไม้ละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
ครับ เฮ้ยอันนี้แข่งกับป้าเล็กป้าน้อยเปล่า
สงสัยจะเปิดแข่งกัน ร้านนี้ค่ะ หมึกย่างเจวัน ใต้สะพานเลี่ยงเมืองก่อนถึงวัดราชสามัคคีธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
<laughs> ครับ
มีลูกค้ามารอต่อคิวยาวเหยียดเลย
โอ้โห
มีทั้งหมึกย่างไข่หมึกย่างทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บไม่เป็นสองรองใครค่ะ
ครับ
แต่ละวันยอดขายไม่ต่ำกว่า สามพัน ถึง สี่พันบาทนะ
โอ้โห
ปิ้งแบบมือระวิงเลยพี่แบงค์
โอ้โหอันนี้หนวดยาวเหมือนกันไม่ยอมโกนนะเนี่ยไม่ยอมโกน
ไม่หนวดปลาหมึกมันโกนไม่ได้
<laughs> เอ่ออ่ะไปดูร้านเด็ดร้านถูกร้านที่สามกันหน่อยครับขนมจีนต้มยำทะเลน้ำข้นและขนมจีนต้มยำหมูสับนะฮะ รสชาติเข้มข้นจัดจ้านถึงใจฮะถึงใจลูกค้าหรือว่าถึงใจคนขายฮะก็ถึงใจทั้งคู่นะฮะ
ทั้งคู่เลย
แต่ว่าเมนูเด็ดของร้านนะคนมีเส้นขนมจีนติดหล่มอำเภอเมืองพิษณุโลกครับใครกินก็ติดใจครับทางร้านทำเส้นสดฮะเป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ทานแป้งหมักนะฮะนอกจากนี้ฮะยังมีขนมจีนชุดใหญ่มีสามน้ำครับสามน้ำที่ว่าก็มีอ่าอะไรนะน้ำพริกน้ำยานะฮะ
อืม อ่า
น้ำยาป่านะฮะแล้วก็น้ำที่สามก็คือแกงเขียวหวานโอ้โหนี่ชอบมากนะครับส่วนราคาเนี่ยไม่แพงบอกเลยฮะชุดละแปดสิบเก้าบาทชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ